ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะ เจอกันเช้าเลยนะ วันนี้ผมจะมาเปลี่ยนกระถางนะฮะ จากกระถางเดิมนี้เป็นอันนี้นะฮะ เสร็จแล้วผมจะไปเปลี่ยนเป็นอันนี้อันนี้ อยู่ในกระถางนี้ประมาณ3 เดือนแล้วนะ <coughs> เนี่ยผมเลี้ยงรากนะฮะเลี้ยงราก ก็โอเค ก็เหมือนที่ ผมทำให้ดูนะฮะ คลิปที่ผมให้ดูใครติดตามจะรู้ว่าทำยังไง ที่ผมเอา น้ำยาเลี้ยงรากมาทานะฮะแล้วก็น่าจะเป็นว่านหางจระเข้นะมาทา นี่นะฮะ ตอนนี้รากเยอะเลยนะ เนี่ย เดี๋ยวผมจะย้ายกระถางแล้วนะ มาปลูกลงกระถางนี้ ก่อนอื่นที่จะย้ายกระถางนี้ผมต้องเก็บรากกันก่อนนะฮะ เนี่ย รากฝอยเล็กๆเดี๋ยวมันไม่สวยนะ ตัดออกให้หมดเลย นี่นะรากฝอยเราตัดให้หมดเลย ตัดออกให้หมดเลย บางคน FC ถามมาว่าตัดรากฝอยมันออกไม่ตายนะพอไม่ตายนะ พอนี่ต้นมะพร้าวนี่รากมันเยอะ เนี่ย รากมันเยอะ รากแก้วมันก็ยังอยู่ เนี่ย ถึงตัดรากแก้วมันก็ไม่ตายนะ สิ่งสำคัญต้นมะพร้าวบอนไซเนี่ยเราต้อง หมั่นดูแลรักษานะต้องพยายามเดินดูทุกวันนะตอนเช้า เนี่ยขนาดผมดูทุกวันนะเนี่ย <coughs> เนี่ย หนอนกัดนะเนี่ยหนอนกัด ทำให้มันไม่สวยนะ เนี่ยใบมันจะไม่สวยเดี๋ยวรอให้ใบนี่เกิดใหม่ก่อน มันขึ้นมาใหม่แล้วก็ตัดนี่ทิ้งใช่ไหม มันก็จะสวยแล้ว นะฮะ ตัดให้หมดเลย รากฝอยจะตัดให้หมดนะ นะ นะ ตัดให้หมดเลย นี่เดี๋ยวผมปลูกเสร็จเดี๋ยวผมจะ มาลงคลิปให้พวกเราดูอีกทีหนึ่ง สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะฮะ ครับสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามให้ผมด้วยนะ จะเป็นพระคุณอย่างสูงครับ